w o u l d you please cooperate with me? คุณจะร่วมมือกับฉันได้ไหม w o u l d you please cooperate with me? คุณจะร่วมมือกับฉันได้ไหม I have opened the door. ฉันเปิดประตูแล้ว I have opened the door. ฉันเปิดประตูแล้ว Let's go for a d a e in the m o u n t a i n ไปขับรถเล่นที่แถวๆถวภูเขากันเถอะ Let's go for a d a e in the m o u n t a i n ไปขับรถเล่นที่แถวๆถวภูเขากันเถอะ Can you tell him to call me back คุณช่วยบอกให้เขาโทรกลับมาหาฉันได้ไหม Can you tell him to call me back คุณช่วยบอกให้เขาโทรกลับมาหาฉันได้ไหม She ดนส์ e pretty well ซอ t ถึงยังไงเธอก็เต้นได้ดีทีเดียว She ดนส์ e pretty well ซอ t ถึงยังไงเธอก็เต้นได้ดีทีเดียว I am good at d r i w i n g ฉันวาดรูปเก่ง I am good at d r a w i n g ฉันวาดรูปเก่ง I want about to go buy some stuff ฉันกำลังจะไปซื้อของพอดี I want about to go buy some stuff ฉันกำลังจะไปซื้อของพอดีอออด Add your child to t h i s c l i p what it is about bug that make him feel s e c a r e ถามลูกของคุณว่าอะไรของมแมลงที่ทำให้เขากลัว Add your child to this clip What it is about bug that m a k e him feel s care? ถามลูกของคุณว่าอะไรของมแมลงที่ทำให้เขากลัว She is making a date for a client the next day เธอกำลังทำชุดกระโปรงให้กับลูกค้าในวันรุ่งขึ้น We have to go on time. Can we do that? เราต้องไปให้ตรงเวลาจะทำได้ไหม We have to go on time. Can we do that? เราต้องไปให้ตรงเวลาจะทำได้ไหม t o r o w a w a y right now. ทิ้งทันที t o r o w a w a y right now. ทิ้งทันที Why do girls love shopping so much? ทำไมผู้หญิงถึงชอบไปช้อปปิ้งจัง